นันอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนนะคะ เพื่อนที่เห็นนันกล้าขึ้นเวทีกล้าพูดกล้านู่นกล้านี่ แต่นันเป็นคนกลัวมาก่อนเป็นคนไม่เก่งนะคะ แต่ว่านันอยากพัฒนาตัวเองนันอยากเก่งก็เลยต้องเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นนันในปัจจุบันนี้นะคะ แต่ว่าช่วงระหว่างที่นันเรียนรู้พัฒนาตนเองเนี่ยนันก็ได้ฝึกคิดดีคิดบวกด้วย เพราะนันรู้ว่าการคิดดีคิดบวกเนี่ยมองโลกในแง่ดีเนี่ยมันจะทำให้เรามีความสุขนะคะ แต่ก็มีหลายเสียงนะคะที่คอยบอกนันว่ามึงเพ้อเจ้อมึงบ้า นึกถึงความเป็นจริงมึงโลกสวยมากเกินไป แต่นันก็ยังยืนหยัดนะคะที่จะคิดแบบนั้นทำแบบนั้น จนกลายเป็นวันนี้ค่ะนันมีความสุขมากเหมือนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์จริงๆนะคะ ความท้าทายเข้ามาในชีวิตไหมเข้ามาค่ะ แต่ไม่สามารถทำอะไรกับนันได้นะคะ เหรียญมี2ด้านเสมอแต่อยู่ที่วิธีคิดของเราว่าเราจะคิดไปด้านไหนนะคะ ถ้าเราคิดไปในมุมบวกมุมที่ดี มันก็จะทำให้เราชีวิตเราเนี่ยเดินต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นการคิดดีคิดบวกมันต้องฝึกนะคะเพื่อนๆ นันอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้ฝึกคิดดีคิดบวก แล้ววันหนึ่งเพื่อนๆจะเข้าใจในสิ่งที่นันพูด แล้ววันหนึ่งเพื่อนๆจะมีความสุขมากๆ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ